ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็ อาจจะต้องขออนุญาตเรียนทางผู้เข้าร่วมการอบสัมมนานะครับว่า ไม่ไม่ทราบว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับว่า คือพอดีว่าหัวข้อนี้เองเนี่ย ในช่วงเดือนนี้นะครับผม ต้องบรรยายถึงสามครั้งนะก็ อาจจะเป็นด้วยด้วยด้วยทิศทางของการปฏิบัติงาน ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย การปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับเพราะเพราะว่า เนื่องจากในส่วนของการออกแบบเองเนี่ยมันก็มีกฎหมายที่ใช้ ควบคุมกำกับดูแลอยู่นะครับซึ่งหลายท่านเองเนี่ยผม อาจจะเป็นผู้ที่จบ หรือผู้ที่เพิ่งจะเริ่มทำงานในเรื่องของการออกแบบเองเนี่ยอาจจะยัง มีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนักนะครับกับการที่จะปฏิบัติงานออกแบบนะครับ ว่ามันมีข้อกฎหมายที่มีการบังคับใช้อยู่นะครับบางท่านอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรียนมานั้นก็คือสิ่งที่นำมาปฏิบัติได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยสิ่งที่เรียนมาเนี่ยอาจจะ อาจจะยังไม่ตรงกับที่มีการ ควบคุมโดยกฎหมายอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ย ผมก็จะพยายามที่จะพูดไปภาพรวมนะครับของ ตัวกฎหมายควบคุมอาคารที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างนะครับ ในในในช่วงแรกก่อนนะครับแล้วก็ จะเข้าสู่เนื้อหาของการ เป็นภาพรวมเหมือนกันของการออกแบบโครงสร้างสำหรับโครงตัวโครงสร้างเหล็กโครงสร้างรูปพรรณนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็น ขออนุญาตกล่าวเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็วันนี้นะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่า คือวัตถุประสงค์วันนี้ก็คงอยากจะให้ทุกท่านได้เห็น ภาพรวมก่อนนะครับว่ากระบวนการควบคุมกฎ ด้านการออกแบบเนี่ยของของปัจจุบันนี้นะครับมันมี กระบวนการอะไรบ้างนะครับแล้วก็โครงสร้างของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็น เข้าใจถึงกระบวนการแล้วโครงสร้างของการบังคับใช้กฎหมายควบคุมอาคารนะครับที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องว่า มันจะมีการปรับปรุงต่อไปยังไงนะครับแล้วรวมถึงในส่วนของการออกแบบโครงสร้างเหล็กรูปพรรณด้วยด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะมีการปรับปรุงไปยังไงนะครับ ก็เลย หัวข้อวันนี้นะครับก็เลย จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของภารกิจของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการควบคุมอาคารนะครับ ที่ เห็นว่ามันมันควรจะต้องพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่า เพื่อให้ท่านผู้ฟังนะครับเห็นภาพว่าบทบาทของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการ ออก รายละเอียดต่างๆในการมาบังคับใช้ด้านการออกแบบโครงสร้างเนี่ย มีบทบาทอย่างไรนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็หัวข้อที่สองก็คือจะพูดในเรื่องของโครงสร้างกฎหมายในปัจจุบันนะ แล้วก็รวมถึงแนวทางการปรับปรุงกฎหมายในอนาคตต่อไปนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องภาพรวมของการออกแบบโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับในปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้วก็หัวข้อสุดท้ายเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายนะครับว่าต่อไปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างเหล็กรูปพรรณเนี่ยมันจะมีทิศทางการปรับปรุงไปอย่างไรนะครับ ก็แต่ต้องขออนุญาต เรียนในเบื้องต้นก่อนว่าในส่วนที่มีการปรับปรุงนะครับกฎหมายเนี่ย อาจจะเป็นการให้ข้อมูลในลักษณะที่เป็นการให้ข้อมูลว่าแนวทางมันจะไปลักษณะไหนนะครับ คงอาจจะยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้ว่ามันจะ เป็นไปอย่างไรนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างการขั้นตอนการ ดำเนินการนะครับในเรื่องของการแก้ไขนะครับของกระบวนการทางด้านกฎหมายอยู่นะครับก็เลยอาจจะยังไม่ไม่สามารถให้รายละเอียดได้นะครับแต่ก็จะคงเป็นให้เห็นแล้วว่าทิศทางมันจะไปอย่างเงี้ยนะครับว่าเราจะมีการปรับปรุงในทิศทางนี้นะครับ ครับก็อันนี้จะเป็นภาพรวมที่ขอจะจะขออนุญาต พูดในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอดีกับเวลาที่ทางผู้จัดงานให้มานะครับ อันดับแรกนะครับก็ขออนุญาตเริ่มที่ ภารกิจของกรมแล้วกันนะครับว่ากรมโยธาเนี่ย มีบทบาทในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายควบคุมอาคารในอย่างไรนะครับ คือก็ต้องเริ่มที่ภารกิจของกรมก่อนนะครับ คือกรมโยธาเนี่ยผม กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็คือเป็นกรมหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นกรมที่ มีบทบาท ค่อนข้างสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อการ พัฒนาของเมืองนะครับความเจริญของเมืองนะครับ ซึ่งจากดูจากภารกิจทั้งสี่ด้านของกรมเนี่ยเห็นได้ว่าแต่ละด้านเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาเมืองนะครับ ครับจะเห็นว่าด้านแรกก็คือด้านการผังเมืองนะครับ ด้านการผังเมืองก็คือในเรื่องของการกำหนดนะครับการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับให้เหมาะสมกับทิศทางการพัฒนาของเมืองนั้นๆนะครับ ซึ่งจะออกมาในรูปของผังเมืองรวมนะครับซึ่งจะเป็นการกำหนดสีต่างๆเนี่ยท่านที่คุ้นเคยอาจจะจะพอทราบอยู่นะครับเช่นการกำหนดสีเขียวนะครับการกำหนดสีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยรวมนะครับหนาแน่นนะครับซึ่งก็จะมีการกำหนด เป็นผังเมืองรวมไว้นะครับในของแต่ละจังหวัด ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่า ทุกจังหวัดเนี่ยมีการประกาศใช้บังคับผังเมืองรวมแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็เลย อาจจะพูดลงไปในรายละเอียดนิดนึงว่าเนื่องจากพอมีการประกาศใช้บังคับผังเมืองรวมปุ๊บเนี่ยนะครับก็ทำให้การบังคับใช้ด้านกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยก็จะถูกบังคับในพื้นที่ทุกจังหวัดไปโดย อัตโนมัตินะครับ เนื่องจากจากเดิมเนี่ยก็คือจะมีการประกาศเฉพาะบางพื้นที่นะครับแต่พอมีการประกาศใช้บังคับผังเมืองรวมไปทุกจังหวัดปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้การบังคับใช้ด้านกฎหมายอาคารเนี่ยก็ เป็นการบังคับใช้โดยอัตโนมัติทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านแรกนะครับก็คือเรื่องของการ กำหนดนะครับทิศทางการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของ ประเทศหรือว่าพื้นที่นั้นๆนะครับ ภารกิจที่สองนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับ พัฒนาเมืองเนี่ย ก็เป็นการพัฒนาในส่วนของการ พัฒนาสาธารณูปโภคนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ การวางผังเมืองที่ได้กำหนดไว้นะครับ อาจจะ ผมอาจจะพูดข้ามไปนิดนึงนะครับ คือการกำหนดด้านผังเมืองเนี่ยนอกจากกำหนดในเรื่องของผังเมืองรวมแล้วเนี่ยยังมีการกำหนดในเรื่องของเป็นการกำหนดผังเมืองเฉพาะนะครับ ซึ่งจะเป็นการกำหนด เป็นรายละเอียดของ แนวทางการพัฒนาเมืองนะครับซึ่งจะเป็นการกำหนดทิศทางว่าในเมืองนี้นะครับจะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่อันนี้จะเป็นผังนะครับ พอมาภารกิจด้านการพัฒนาเมืองเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือการเอา เอา แนวทางหรือผังที่ได้มีการกำหนดไว้เนี่ยมาทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบสาธารณูปโภคนะครับโครงสร้างพื้นฐานนะครับถนนนะครับให้สอดคล้องกับ การวางผังเมืองที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจด้านอื่นๆด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับที่ทุกท่านอาจจะ เห็นว่าประเทศไทยก็มีประสบปัญหาด้านน้ำท่วมนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบป้องกันน้ำท่วมนะครับ เรื่องของโครงสร้างป้องกันตลิ่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นภารกิจหนึ่งที่กรมโยธาธิการเนี่ยเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับ แล้วก็มาภารกิจที่สามนะครับก็คือเรื่องของการบริการด้านช่าง ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานด้านช่าง หรือที่ที่เรียกว่าอาจจะปฏิบัติในเรื่องของการเป็น practitioner ในเรื่องของงานด้านช่างนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีทั้งในเรื่องของ การออกแบบครับ การควบคุมการก่อสร้างนะครับการประมาณราคาซึ่งอันนี้จะเป็น เป็นภารกิจหนึ่งของกรมโยธาที่จะให้บริการกับ หน่วยงานที่เป็นราชการด้วยกันนะครับในการที่ สนับสนุนในเรื่องของ การบริการด้านช่างต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายซึ่งจะเป็นเรื่องที่ จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการบรรยายในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ ภารกิจด้านอาคารนะครับซึ่งภารกิจด้านอาคารเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการออกกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยจะเป็นกฎหมายที่ใช้ในการกำกับดูแลอาคารนะครับในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการ ดำเนินการนะครับในด้านของ การปฏิบัติตามกฎหมายอาคารนะครับกระบวนการควบคุมตามกฎหมายอาคารนะครับกระบวนการขออนุญาตนะครับรวมถึงกระบวนการออกแบบด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยทำให้ ภารกิจในด้านนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้อง กับการที่ กรมเนี่ยเข้ามาดูแลในเรื่องของการ กำหนดแนวทางหรือว่ากำหนดข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบอาคารนะครับ โอเคครับ ภารกิจควบคุมอาคารนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับ กรมโยธาธิการที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆภารกิจด้านนี้นะครับมันจะมีอยู่หลายภารกิจด้วยกันนะครับซึ่งผมพอจะสรุปได้เนี่ยก็คือจะเป็นสี่ภารกิจหลักๆก็คือในเรื่องของ การออกกฎหมายควบคุมอาคารนะครับการจัดทำมาตรฐานงานด้านอาคารหรือที่ บางท่านอาจจะทราบดีว่ากรมเองก็คือเป็นมาตรฐาน ของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ซึ่งเรียกย่อๆว่าคือมยผนะครับ แล้วก็การให้คำปรึกษาในเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารนะครับแล้วก็การเป็นปฏิบัตินะครับ สนับสนุนของคณะกรรมการต่างๆตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คณะกรรมการก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับก็คือคณะกรรมการควบคุมอาคารและก็คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ ในส่วนของการออกกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยนะครับ กฎหมายควบคุมอาคารในส่วนของระดับที่เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่หลายระดับด้วยกันนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่พระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับกฎกระทรวงแล้วก็ประกาศกระทรวงนะครับซึ่งภารกิจทั้งสี่ด้านทั้งสี่อย่างเนี่ยนะครับ สิ่งหน่วยงานนะครับที่ของกรมโยธาธิการที่รับผิดชอบอยู่ก็คือเป็นสำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารก็คือเป็นสังกัดที่ผม อยู่สังกัดอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของศูนย์วิจัยและพัฒนาอาคารก็จะเป็นหนึ่งใน หน่วยงานที่อยู่ภายใต้สำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารนะครับซึ่งก็ศูนย์วิจัยเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ รับผิดชอบดูแลนะครับในส่วนของ การออกกฎหมายควบคุมอาคารแล้วก็การจัดทำมาตรฐานนะครับที่ ต้อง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 เน้นนิดนึงว่าที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคนิคนะเป็นหลักนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยมันมีหลายด้านด้วยกันทั้งที่เป็นเทคนิคแล้วก็ทั้งที่ไม่เป็นเทคนิคนะครับ แต่ของศูนย์วิจัยเนี่ยจะดูในเรื่องของกฎหมายที่เป็นเทคนิคนะครับรวมถึงตัวมาตรฐานงานอาคารด้วยนะครับ ซึ่ง ส่วนที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับมันจะมีเกี่ยวข้องอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นการ กฎหมายควบคุมอาคารแล้วก็ส่วนที่เป็นมาตรฐานงานด้านอาคารนะครับหรือมยผนะครับ อ่าอันนี้ก็ ก่อนที่จะลงไปสู่เนื้อหาอันนี้คงจะเป็นส่วนที่ให้ทุกคนทำความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างกฎหมายควบคุมอาคารก่อนนะครับ อันนี้จะขออนุญาตว่ามันจะเป็นโครงสร้างกฎหมายควบคุมอาคารที่เป็นด้านเทคนิคนะครับเนื่องจาก มันจะมีอย่างที่เรียนครับว่ากฎหมายควบคุมอาคารมันจะมีหลายด้านนะครับจะเป็นทั้งด้านการ กำกับดูแลนะครับการดำเนินการขออนุญาตด้านอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดโครงสร้างกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในด้านของเทคนิคก็คือในเรื่องของการออกแบบนะครับต่างๆนะครับการ ปรับปรุงซ่อมแซมโครงสร้างต่างๆนะครับ ที่เป็นรายละเอียดด้านเทคนิคเนี่ยจะมีโครงสร้าง ในลักษณะที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ได้เห็นนะครับในในในสไลด์แผ่นนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ ที่อยู่บนสุดนะครับก็คือตัวพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับซึ่ง ตัวพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ยก็ ก็ถือว่าเป็นกฎเป็นเป็นกฎหมายแม่นะครับในการที่ เราจะใส่อำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ยมาใช้ในการออกกฎหมาย ลำดับถัดๆไปนะครับที่จะเป็นรายละเอียดต่อไปได้นะครับปัจจุบันนะครับก็คือกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ย มีการ ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ มาทั้งหมด ห้าฉบับแล้วนะครับ ก็ปัจจุบันก็คือจะเป็นปรับปรุงในฉบับที่ห้านะครับล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โดย การการปรับปรุงเนี่ยมันจะมีการ ปรับเพื่อให้สอดคล้องกับในเรื่องของด้านเทคนิคนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือปรับให้สอดคล้องกับ การปรับปรุงรายละเอียดทางด้านเทคนิคนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าต่อไปนะครับ จากพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับพรบอาคารเนี่ยนะครับซึ่ง ในพรบอาคารเนี่ยก็จะมีการให้อำนาจ มาออกเป็นกฎกระทรวงได้นะครับในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายละเอียดด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ แล้วก็ แต่ในในในกฎกระทรวงเนี่ยนะครับในระดับที่เป็นกฎกระทรวงที่เป็นรายละเอียดด้านเทคนิคเนี่ยนะครับอาจจะยังมีรายละเอียดที่ ยังไม่ได้ลงลึกไปในในด้านเทคนิคมากนะครับเนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องของการออกกฎหมายนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการพิจารณากฎหมายเนี่ย การการตรวจสอบนะครับแล้วก็เรื่องของรูปแบบการเขียนกฎหมายเนี่ยทำให้ในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถ เอารายละเอียดด้านเทคนิคทั้งหมดมาใส่อยู่ในกฎกระทรวงได้นะครับทำให้ พอมีการปรับปรุงกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยนะครับก็เลยมีการทำให้ มีการปรับปรุงว่าเนื้อหาที่เป็นด้านเทคนิคเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ให้สามารถออกในรูปลักษณะที่เป็นประกาศกระทรวงได้ แต่เดี๋ยวความแตกต่างยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ ระหว่างกฎกระทรวงกับประกาศกระทรวงนะครับ จากประกาศกระทรวงนะครับ พอเป็นรายละเอียดด้านเทคนิคมากขึ้นนะครับ ในประกาศกระทรวงเองเนี่ยในบางครั้งเองมันก็ยังไม่สามารถใส่ รายละเอียด ทั้งหมดลงไปได้นะครับเนื่องจากมันจะมี ข้อกำหนดบางอย่างที่เรายังจำเป็นต้องมีการอ้างอิงออกไปในมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ มีการ อ้างออกไปเนี่ยก็จะเป็นพวกมาตรฐานอ้างอิงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของกรมโยธาธิการเองนะครับหรือพวกมยผต่างๆหรือมาตรฐานที่เป็นการยอมรับทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานวสทเองนะครับหรือมาตรฐานต่างประเทศนะครับมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม นะครับที่เกี่ยวเรื่องของการทดสอบ นะครับ ก็จะมีการอ้างออกไปนะครับ แต่จะเห็นว่า โครงสร้างเนี่ยถ้าไล่ดูมานะครับจากพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับกฎกระทรวงประกาศกระทรวงมาตรฐานอ้างอิงครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ จะเห็นว่าผมก็พยายาม ชี้ให้เห็นความแตกต่างกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นที่เป็นเส้นแบ่ง นะครับ ว่าอันไหนจะไปอยู่ส่วนไหนเนี่ยมันก็คือ เส้นแบ่งหนึ่งก็คือจะเป็นรายละเอียดด้านเทคนิค ในกรณีถ้าเกิดเป็นรายละเอียดด้านเทคนิคเนี่ยลงมาเนี่ยจะต้องมาออกเป็นลักษณะของประกาศกระทรวงนะครับ ส่วนที่เป็นกฎกระทรวงหรือส่วนที่อยู่ใน พระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของรายละเอียดการบังคับด้านกฎหมายซึ่งจะมีลักษณะของการ จำกัดสิทธิ์อยู่นะครับจำกัดสิทธิ์ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะอธิบายต่อไปนะครับ ซึ่ง เหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมนะครับถึงต้องมีการแบ่งแยกระดับขั้นกฎหมายออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับเหตุผลแรกที่ผมได้เรียนไปแล้วนี่ก็คือหนึ่งคือรายละเอียดเนี่ยในด้านเทคนิคบางทีเนี่ยมันเยอะจนไม่สามารถไปใส่อยู่ในกฎกระทรวงได้นะครับทำให้ต้องมาออกเป็นประกาศกระทรวงแล้วก็อ้างอิงไปที่มาตรฐานต่อไป อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขครับ <coughs> จะเห็นว่า ถ้าไล่ดูนะครับในเรื่องของ กระบวนการปรับปรุงแก้ไขนะครับในเรื่องของ โครงสร้างกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยถ้าไล่ไปจากง่ายนะครับก็คือตัวมาตรฐานนะครับไล่ขึ้นไปก็เป็นประกาศกระทรวงนะครับแล้วก็กฎกระทรวงแล้วก็พรบอาคารนะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากมากในการที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับทำให้ ในบางครั้งเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ย ข้อกำหนดด้านเทคนิคบางอย่างเนี่ยที่อยู่ในกฎกระทรวงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับ ที่อยู่ในกฎกระทรวงเนี่ยทำให้บางครั้งเนี่ย พอมีการปรับปรุงแก้ไขยากปุ๊บเนี่ยนะครับ ทำให้ข้อกำหนดเหล่านั้นเกิดความล้าหลังไม่สอดคล้องกับ อองค์ความรู้ที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับการออกแบบวันนี้ด้วยนะครับว่าปัจจุบันในกฎกระทรวงที่ใช้เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากที่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเนื่องจากกระบวนการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ ส่วน ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับปัจจุบันนี้โครงสร้างที่ค่อนข้างจะ มีความชัดเจนหรือว่ามีมีมีโครงสร้างการควบคุมกฎหมายอาคารเนี่ยที่เป็นลักษณะ ตามนี้นะ ตามที่แสดงให้เห็นแล้วเนี่ยก็คือจะเป็น กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งกฎหมายแผ่นดินไหวเนี่ยจะมีทั้งกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบแผ่นดินไหว ในกฎกระทรวงเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าทุกคนที่คุ้นเคยนะครับก็จะเห็นว่าในกฎกระทรวงเนี่ยจะกำหนดเฉพาะ อาคารนะครับ ที่ต้องออกแบบแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็พื้นที่นะครับที่ต้อง พิจารณาเรื่องแรงแผ่นดินไหวจะเห็นว่ามันเป็นการละเอียดที่ ในเชิงของ การบังคับด้านกฎหมายนะครับว่าในพื้นที่นี้ถ้าเป็นอาคารเช่นนี้คุณต้องออกแบบเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยรายละเอียดในการออกแบบเนี่ย นะครับจะออกแบบอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปดูที่ประกาศกระทรวงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีประกาศกระทรวงมารองรับในส่วนของรายละเอียดด้านเทคนิคแล้วเช่นกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ย เนื่องจากนะครับรายละเอียดการออกแบบด้านแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าทุกท่านที่เคยออกแบบก็จะทราบดีว่ามันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการ คำนวณแรงเนี่ยมันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับซึ่งในรายละเอียดในประกาศกระทรวงเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่รายละเอียดทั้งหมดลงไปได้นะครับทำให้มีการ พิจารณากำหนดเฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นให้ ผู้ปฏิบัติงานทั่วไปเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้นะครับ ได้ลงไปในรายละเอียดของประกาศกระทรวงนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เป็น ขั้นสูงขึ้นนะครับหรือว่าเป็นลักษณะนี้ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะมีการอ้างอิงไปที่มาตรฐานต่อไปนะครับเพื่อให้ผู้ออกแบบเนี่ยสามารถไปพิจารณาเลือกใช้มาตรฐานต่อไปได้ครับ เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างนะครับของกฎหมายควบคุมอาคารในปัจจุบัน ต้องเน้นนะครับว่าในปัจจุบันแล้วก็จะใช้กับกฎกระทรวงที่ ที่ที่เกิดมา หลังๆนะครับส่วนกฎกระทรวงเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีกฎกระทรวงหนึ่งที่ไม่เกี่ยวที่ยังใช้โครงสร้างเก่าอยู่นะครับ อ่า คราวนี้ มาดู อำนาจนะครับในการที่จะออก กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับ คือ บางครั้งเนี่ย การที่จะออกกฎกระทรวงอะไรได้อย่างที่เรียนครับว่าเราอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารในการที่จะมาออกกฎกระทรวงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องใดที่พรบอาคารเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจไว้เนี่ย เราก็ไม่สามารถมาออกกฎกระทรวงได้นะครับ แต่นะครับ แต่ด้วยความที่ในพรบอาคารนะครับมีการกำหนดไว้นะครับว่าในเรื่องของ การออกแบบเนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดก็คือกำหนดไว้อยู่ในมาตราแปดของพรบอาคารเนี่ยจะมีกำหนดไว้ว่าการออกแบบอาคารเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ ในหกด้านด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของการออกแบบต้องพิจารณาเรื่องความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ความปลอดภัยจากอัคคีภัยนะครับผลกระทบต่อสุขภาพ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สอดคล้องกับผังเมืองนะครับแล้วก็ผลกระทบต่อการจราจรนะครับ ซึ่งนี้จะเป็น เป็นหัวข้อหลักในการที่จะมาออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ที่จะมารองรับตาม มาตราแปดนี้ได้นะเพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถออกได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ในมาตราแปดไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการประหยัดพลังงานไว้เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ดีจะมาใส่อำนาจตามพรบอาคารนะครับเพื่อออกกฎกระทรวงในการที่จะกำหนดให้อาคาร ต้องมีการออก ต้องมีการออกแบบเพื่อประหยัดพลังงานโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายอาคารจริงๆตอนนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถออกได้ นะครับแต่นะครับ แต่ก็อันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นข้อมูลไว้นะปัจจุบันก็มันก็มีการออกกฎกระทรวงซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การอนุรักษ์พลังงานอยู่ซึ่ง จะเป็นการอาศัยอำนาจตาม พรบอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ เป็นการอาศัยอำนาจตามกฎหมายควบคุมอาคารโดยตรงนะครับแต่เป็นการอาศัยอำนาจตามกฎหมายอื่นนะครับซึ่งเมื่อมีการออกกฎหมายในด้านนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็พอดีว่าทางพรบนั้นเนี่ยก็ให้ ให้ ให้ให้อำนาจว่าเมื่อออกแล้วเนี่ย ก็ให้ถือว่ากฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นกฎกระทรวงหนึ่งที่ออกตามมาตราแปดนี้ด้วย อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ ในบางครั้งเนี่ยถึงแม้ในมาตราแปดของพรบอาคารจะไม่ได้พูดในเรื่องใดไว้เนี่ยถ้าเกิดมันมีพรบอื่นที่ไม่ให้อำนาจไว้เนี่ยก็สามารถออกกฎกระทรวงในลักษณะ นั้นได้ด้วยนะครับ แต่พอดีผมอาจจะขอพูดในในมุมของกฎหมายควบคุมอาคารก่อนนะครับว่า กฎหมายอาคารเนี่ยก็ในส่วนของการออกแบบเนี่ยก็จะมีกำหนดอยู่ในมาในมาตราแปดเท่านั้นนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณหกหัวข้อนะครับ ซึ่งในหกหัวข้อนี้เองเนี่ย <coughs> สิ่งวันนี้ที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ ใน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยซึ่ง จะมีเป็นลักษณะที่ในมาตราแปดที่พูดไว้ นะครับว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงแข็งแรงในเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่สองอนุมาตรานะครับก็คือวงเล็บสองและวงเล็บสาม อันนี้ถ้าท่านคุ้นเคยกับกฎหมายก็จะพอจะทราบนะครับว่า ปกติในมาตราแปดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสิบหกอนุมาตรานะครับก็ ก็จะเป็นการ บอกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบในรายละเอียดในหัวข้อย่อยเนี่ยจะออกแบบจะออกกฎกระทรวง อะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแข็งแรงก็คือ เป็นวงเล็บสองและวงเล็บสามนะครับวงเล็บสองก็คือเรื่องของการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนนะครับแล้วก็ตลอดจนลักษณะและคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้นะครับ ส่วนวงเล็บสามนะครับก็จะคล้ายๆกันก็คือการรับน้ำหนักความต้านทาน ความคงทนของอาคารและพื้นดินนะครับที่รองรับอาคารนะครับ คือถ้ามองสองอนุมาตรานี้ก็จะพอ พอที่จะแยกได้ว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของโครงสร้าง ที่เป็นส่วนบนนะครับ ส่วนวงเล็บสามเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของฐานรากนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้กฎหมายที่ออกโดยอาศัยอำนาจวงตามมาตราแปดวงเล็บสองและวงเล็บสามเนี่ยนะครับปัจจุบันที่มีผลบังคับใช้อยู่นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมแยกออกมาได้สามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกฎกระทรวงฉบับที่หกนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกฎหมายหลักในการที่ใช้ในการออกแบบโครงสร้างอยู่นะครับ ซึ่งกฎกระทรวงฉบับที่หกเนี่ยนะครับก็เป็นกฎกระทรวงที่ออกถ้าทุกท่าน เห็นนะครับว่าเป็นกฎกระทรวงที่ออกมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ใช้บังคับกับการออกแบบในปัจจุบันอยู่นะครับ ต่อมานะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบแปด นะครับแล้วก็มีการแก้ไขโดยกับกฎกระทรวงฉบับที่ หกสิบ นะครับ ซึ่งรายละเอียดของกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบแปด และ หกสิบ เนี่ย หลักๆคร่าวๆก็คือเรื่องของการกำหนดอัตราการทนไฟของโครงสร้างอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดระยะหุ้มของคอนกรีตนะครับหรือว่ากำหนดอัตราการทนไฟของโครงสร้างที่เป็นวัสดุอื่นนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงนะครับคุณสมบัติของวัสดุตกแต่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งนะครับการฟุ้งกระจายการสะท้อนแสงแล้วก็การแตกกระจายพวกกระจกอะไรพวกนี้นะครับก็คือต้องมีการพิจารณาเรื่องการป้องกันอันตรายพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกกฎกระทรวงหนึ่งนะครับที่เป็นกฎกระทรวงแยกมาแต่ก็เป็นกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างด้วยกันก็คือกฎกระทรวงแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะกำหนดพื้นที่นะครับประเภทอาคารนะครับแล้วก็กำหนดให้อาคารเนี่ยต้องมีความเหนียวสามารถ รับแรงแผ่นดินไหวได้ไม่ต่ำกว่าที่ประกาศกำหนดนะครับ <coughs> คราวนี้พอมาดูกฎกระทรวงฉบับที่หกนะครับ จะเห็นว่ากฎกระทรวงฉบับที่หกเนี่ย เนื้อหาคร่าวๆเนี่ยก็คือจะพูดถึงเรื่องของ ตัว load combination นะครับ ซึ่งในกฎกระทรวงนี้ก็จะมีทั้ง สำหรับให้ผู้ออกแบบโดย ใช้วิธีออกแบบโดยวิธี ตัว allowable stress design นะครับแล้วก็ สำหรับชุด load factor สำหรับตัวออกแบบโดยวิธี ultimate strength design นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือกำหนดในเรื่องของน้ำหนักบรรทุกต่างๆนะครับว่าจะเป็น live load นะครับ wind load นะครับต่างๆ impose load นะครับต่างๆ impact load นะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือกำหนดในเรื่องของกำลังแล้วก็หน่วยแรงของวัสดุนะครับซึ่งในกฎกระทรวงนี้จะมีพูดวัสดุอยู่ประมาณแค่สี่ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ วัสดุคอนกรีตนะครับวัสดุเหล็กเสริมคอนกรีตแล้วก็เหล็กเสริมอัดแรงนะครับแล้วก็วัสดุเหล็กโครงสร้างรูปพรรณนะครับแล้วก็ไม้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือเรื่องของ กำลังแบกพานนะครับแล้วก็การทดสอบดินฐานรากนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเน้นในเรื่องของงานฐานรากนะครับ จะเห็นว่าก็คือนี่คือชุด กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างในปัจจุบันนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าเมื่อกี้จะเห็นว่า หรือว่าทุกท่านที่ที่ที่คุ้นเคยกับการออกแบบโครงสร้างอาคารเนี่ยก็จะเห็นว่าคือกฎกระทรวงเนี่ยที่กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมัน เนื้อหาเนี่ยมันจะกระจายไปอยู่ในกฎกระทรวงฉบับนั้นส่วนหนึ่งฉบับนี้ส่วนหนึ่งนะครับ